เอาละได้อครับเด้อ มาเบิ่งปลาคอกินอาหารครับ พร้อมให้บริการแล้วครับ ใครสนใจสั่งจองได้เด้อครับเด้อ เริ่มให้บริการ โทรสั่งจองได้นะครับ ไปเถียวจากโลจากโลนะครับเด้อ ปลาคอเด้อพี่น้อง เอา ราคาเป็นกันเองครับ โลละร้อยเศร้าพี่น้องโลละร้อยเศร้า ในเขตตำบลนาเวียงครับ ในเขตพื้นที่ตำบลนาเวียงนะครับ บริการส่งนะครับ หาโลขึ้นบริการส่งฟรีนะครับ ห้ากิโลขึ้น หรือว่าสิมารับเองที่หน้าฟาร์มก็ได้นะครับ อ่ะ เบิ่งเอาพี่น้อง นี่คือปลาคอนะครับเด้อ